CPANEL เองเนี่ยนะคะ แน่นอนเขาทำพวก Precast ต่างๆใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคุณชาคริตหรือว่าคุณเคลียร์เนี่ยทีปกรณ์สุขเกษมท่านเห็นนามสกุลนี้แล้วท่านก็ จะเห็นว่าเขามีประสบการณ์จริงๆแล้วคุณชาคริตเนี่ย ก่อนที่จะมีในส่วนของมาทำ CPANEL เนี่ยเขาทำธุรกิจกับพ่อมาก่อนใช่ไหมคะเขาเติบโตคลุกคลีเกี่ยวกับเนี่ยแหละค่ะกับคุณพ่อ
คอนกรีตชลบุรี
CCP มาก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะคะในส่วนของ
อืม
CPANEL เองเนี่ยเขาบอกเลยว่าเท่าที่ดูจากนี้ไปเนี่ยดีมานในส่วนของผลิตภัณฑ์พวกแผ่นกรีตสำเร็จรูปทั้งหลาย Precast Concrete เนี่ยแหละที่เราพูดทับศัพท์กันเนี่ยนะก็จะเพิ่มขึ้นค่ะกำลังการผลิตปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ย 70% นะการเข้าระดมทุนนั้นครั้งนี้จะทำให้ได้เงินมาก้อนหนึ่งเขาจะไปลงทุนในส่วนของ ก่อสร้างโรงงานแห่งที่2ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่โรงงานแห่งแรกของเขานะคะก็เป็นพื้นที่ข้างๆว่าอย่างนั้นค่ะก็ไปขยายใน เป็นโรงงานส่วนที่2ในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละนะคะดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อที่ดินเพิ่มว่าอย่างนั้นแหละค่ะอันนี้จะทำให้มีกำลังการผลิตเนี่ย 720,000 ตันต่อปี 720,000 ตารางเมตรต่อปีค่ะขออภัยนะคะอันนี้เติบโตขึ้นเท่าตัวเลยนะถ้าเทียบกับกำลังการผลิตปัจจุบันนี้เพราะว่าพอสร้างโรงงานใหม่ปุ๊บกำลังการผลิตจะเพิ่มขึ้นและรองรับออเดอร์ต่างๆที่จะเข้ามามากขึ้นจริงๆแล้ว CPANEL เขามองแล้วค่ะว่าจากนี้ไปเนี่ย ในส่วนของการเติบโตในส่วนของการสั่งออเดอร์นะคะหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยพวกธุรกิจอุตสาหกรรม ที่เขาโยงใยอยู่นะคะนั่นก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์นี่จะเติบโตดีหรอหรือยังไงทุกท่านขาออเดอร์มีเข้ามานะจ๊ะนะคะแล้วออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยและอย่าลืม เมื่อไหร่ที่ ภาครัฐมีการกระตุ้น EEC อันนี้มาบอกกันก่อนนะกระตุ้นโครงการต่างๆที่เราจะเห็นนะคะเดี๋ยวนี้มีการพูดถึง EEC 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 มากขึ้น เมื่อโรงงานหรือว่าการเติบโตการกำลังการผลิตนะคะการใช้แรงงานต่างๆตรงพื้นที่ EEC มากขึ้นเนี่ยทุกท่านคะจะต้องมีการสร้างก่อสร้างนะคะทั้งในส่วนของที่พักอาศัยหลายๆอย่างโรงงานทั้งหลายเขาก็ใช้ Precast นี่แหละไปนะคะมันประหยัดต้นทุนด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยการเติบโตในอนาคตของเขาค่อนข้างดีเขาก็ยังคงเชื่อมั่นว่าของเขาเติบโตค่อนข้างดีแล้วก็มั่นใจว่าการเข้ามาเทรดวันนี้เนี่ยนะคะด้วยราคา6บาทแน่นอนจะได้รับการ ได้รับการตอบรับจากนักลงทุนอย่างแน่นอนแล้วเขาก็มั่นใจในพื้นฐานของบริษัทด้วยนะคะว่า CPANEL เนี่ยจะมีโอกาสเติบโตทั้งด้านฐานะการเงินและผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะในฝ้าฝั่งของพี่สมศักดิ์สิริชัยนฤมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Asset Pro Management หรือว่า APM ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยเขามองว่า CPANEL เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือในส่วนของการวางแผนจัดการวางแผนลงทุนชัดเจนเอาเรียกได้ง่ายๆว่าถ้าคุณมีแผนที่จะลงทุน1โครงการสมมติจะสร้างโรงงานอะไรเงี้ย เข้าไปใน CPANEL ปรึกษา แล้วก็ให้เขาวางแผนเลยว่าจะต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไงได้หมดคือเข้าไปนี่คือครบจบ ในครบวงจรในนั้นเลยทีเดียวนะคะนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขาเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ในช่วง5ปีย้อนหลังเนี่ย CPANEL มีกำไรอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยแต่ระดับ 35% อัตรากำไรสุทธิทำได้ถึง 12% โดยเฉลี่ยจะอยู่กำไรเนี่ยจะมีความสามารถทำได้ในกรอบแถว 10 ถึง 12% 10 ถึง 12% เลยทีเดียวค่ะแล้วก็ในครึ่งปีแรกของปี 64 นี้ CPANEL รักษาอัตรากำไรขั้นต้นแตะระดับ 23% และมีอัตรากำไรสุทธิแตะระดับ 10% ค่ะคุณแสบ